Defeated. An enemy has been defeated. Forward. You have defeated an An ally has been defeated.
Always find my mark.
Down. Knock 'em all down. Double kill.
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนเล่น Violet แล้วกันนะครับ วันนี้ จะเป็น Violet burst damage นะ แบบยิงแรงๆชุดเดียวเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนะครับ โอเค มาต้นเกมผมจะถอดรองเท้าก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไร โอเค เราเจอไฮยาเตะนะครับ ตอนนี้ เราก็ไม่เชิงชนะ แล้วก็ไม่เชิงแพ้นะ แต่ว่าเรากดเขาได้เนาะ แล้วคนฮายาเตะเล่นเก่งๆก็สามารถกดไบโอได้เหมือนกันนะครับ โอเค เราพยายาม ไล่ กิ้งเข้าไปตีเขานะครับ ต่อเลือดเขาให้ได้เยอะที่สุดนะ จะทำให้เขา อันนี้ ได้ยากขึ้นนะครับ ยืนเลนได้ยากขึ้นนะ โอเค มา เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เกือบตาย เฮ้ย โอ้โห ดีนะเพื่อนเรา <laughs> กดฮิวให้ทัน สวยมาก รวมเราถือว่า ใช้ได้นะครับตอนนี้ โอเค โอเค ผมยังไม่กลับนะ ผมจะเอาคลิปสักหน่อยก่อน แต่ถ้ากลัวก็กลับเลยก็ได้นะ ไฮยาเตะพลาดนะครับ ที่จริงเมื่อกี้ถ้า ถ้าผมไปรับ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดาวกระจายเขาเมื่อกี้ ไฮยาเตะน่าจะตายนะ เพราะว่าจะโดนป้อมตีนะครับ เพราะว่า มา skill โดนเราเนาะ ที่อยู่ในระยะป้อมนะครับ โอเค โอเคไบโอ ใครที่ยังไม่รู้ skill นะครับ เฮ้ย เพื่อนเราคลิปเราไปหมดแน่เลย โอเค โอเค มาดูที่ skill นะ skill ติดตัวนะครับ หากโจมตีปกติหรือใช้ skill สองและสามโดนฮีโร่ศัตรูจะลด cooldown ให้กับ skill หนึ่งนะครับ ศูนย์จุดห้า วินาทีต่อการใช้ skill หนึ่งครั้งหรือโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้ง เฉพาะฮีโร่นะครับ แต่ว่าแกคลิปไม่ ไม่ <coughs> ไม่มีผลแล้วนะครับ สมัยก่อนนะ ก็มีผลกับคลิปฮีโร่ได้นะครับ แล้วก็แถมว่าแถมยังใช้ ลดตั้ง หนึ่งวินะ เดี๋ยวนี้โดน nerf มาเยอะเหมือนกันนะไวโอ แต่ผมว่า ช่วงนี้ไวโอกำลังมานะ เพราะว่า carry หลายๆตัวก็โดน nerf ไปนะ แต่ว่าก็ยังมีตัวเก่งๆหลายตัวอยู่โอเคเดี๋ยวเราจะเอานกก่อนนะ พยายามลัดคลิปด้วยนะครับ เราจะได้เงินมากขึ้นนะ โอเค skill หนึ่งก็เป็นการกิ้งนะครับเนี่ย โอ้โหมาสามตัวเลยนะ เรียบร้อยเพื่อนเราตาย โอ้เราจะตายไหมเนี่ย เราไม่สิทธิ์ตายนะครับถึงจะอยู่ในป้อมก็เถอะโอเคเพื่อนเรามานะ โอเคเราไล่เลยเนี่ยตัวเนี้ยตายแน่นอนนะครับ ดีแลกตั้งโลนะ โอเคไม่เป็นไรเราตีดีแลกเลยนะครับ ตายอย่างเงี้ยโอเคเพื่อนบ้ามาอีกโอเคข้างล่างเห็นข้างล่างนะครับใน minimap เพื่อนเราโดนอยู่นะ โอเคเราพยายามไป flick เลยนะครับเพื่อ สร้าง damage ได้รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเราตายนะ skill สองก็เป็นการโยนระเบิด ลงไปนะครับ จะทำให้ศัตรู slow ด้วยนะแล้วก็ ulti ก็ เป็นการยิง missile คล้ายๆ missile นั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไรบาซูก้า เออนั่นแหละบาซูก้าออกไปนะครับ ยิ่งเลือดน้อย ยิ่งเลือดศัตรูเหลือน้อยยิ่ง ulti แรงนะครับเพราะงั้นเวลาเลือดศัตรูน้อยสามารถใช้ได้แต่ว่า ulti นี่ เราจะ ติด creep หรือติดฮีโร่เหมือนกันนะครับมันจะไม่ทะลุนะครับ คือมันจะโดนตัวแรก แต่ว่าความเสียหายก็กว้างอยู่นะผมแต่ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ โอเคมาดูในเกมนะครับ ไวโอนี่เดี๋ยวผมจะสอนเวลาการเล่นไวโอนะพยายาม เออ เดี๋ยวตอนนี้เราโดนแล้วนะเขามาเยอะนะครับ เคเขาดึงไม่โดนนะ แต่ว่าเพื่อนเราตายไปนะ เคไม่ตายนะเคเพื่อนเรามานะครับ คิสซี่มาซ้อนเราเคได้หนึ่งตัวนะ เค คิสซี่เข้าไปแล้วโอเคคิสซี่ได้อีกตัวนะครับถือว่าสวยเลย วันนี้ <coughs> โอเคครับ โอเคผมจะออกเป็นอันนี้ก่อนเนาะ Broken Spear รองเท้าตอนนี้ผมจะออกเป็นลด cooldown นะครับ แต่ที่จริงเราออกรองเท้ากันซีซีได้ก็ได้นะครับตอนนี้เพราะว่า ศัตรูเขาค่อนข้างมี stun และ slow เยอะนะครับจะทำให้เรา ออกจาก stun หรือ slow ได้ง่ายขึ้นนะถ้ามีรองเท้า กันสถานะนะครับ โอเคโอเคตอนนี้เราก็สลับเลนได้นะครับเราได้ป้อมล่างละ หรือแล้วแต่เราจะอยู่ล่างก่อนเพื่อเคลียร์ creep ก่อนอีก wave หนึ่งก็ได้นะ แต่ผมจะกลับไปอย่างรวดเร็วเลยไปเพื่อสลับเลนนะครับ โอเคต่อไปผมก็เป็นขีนะเคสันติ โอเคเพราะว่า อันนี้ carry เขาก็อันนี้แล้วนะโอเคเหมือนจะ เพื่อนบอกโจมตีโอ้โห เฮ้ยซูปใจเย็นเรียบร้อยซูปตาย โอเคเพื่อนเราน่าจะฆ่าได้นะครับ โอเคเรารอช่วยเพื่อนเรานะ ตีนะ ตี ตี ตีโอเคเขาตั้งโล่นะครับเราไม่ต้องไปตีเขาต่อนะเราถอยออกมาเลย เขาอยู่ตัวเดียวเขาก็หนีเราเราไม่รอดละ ติดอยู่ในป้อมละตอนนี้ โอเคตีเลยตุ้ม บาซูก้าไปหาคลิปเฉย <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นข้อเสียเนาะเวลากด ulti เอ้ยกด skill auto นะครับ บางทีมันชอบไปหาตัวที่ใกล้หรือ ไปมั่ว โอเคเราสามารถตัด buff ได้นะครับเนี่ยเพราะว่า ไอ ดี อยู่ด้านล่างเนาะดีกว่าให้ ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามมา เวทเนาะ โอเคได้ buff มาแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็จำเป็นด้วยนะ เพราะว่า ไอ ดี ก็ไม่ได้ใช้ mana นะ โอเค ที่ผมออกลด cooldown มารองเท้าลด cooldown เพราะว่าผมต้องการ cooldown skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ ulti นะครับ เราจะทำให้เราได้กลิ้งบ่อยขึ้นเนาะ โอเคโอเคเราเอาอันนี้ก่อนเลยเนาะโอเคถอยมา โอเคเพื่อนเราตันสวยนะเมื่อกี้ผมเลย flick ออกมาได้ทันเนาะ ไม่งั้นโดน ulti ตายแน่นอน สวย ตอนนี้เราก็หก หกศูนย์แล้ว โหดเกินไปแล้วอะ <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ย <coughs> โอเคครับ พลังแฝงของผมก็ใช้เป็นอันนี้เนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะ Holy Thunder นะ ง่ายๆเลย โอเคเราไล่ตีเขาเลยเนาะเขาไม่มี damage ฆ่าเราเนาะ แถมเรามาสองตัวด้วย โอเค เราไม่เข้าไปลึกนะครับเมื่อกี้เราเข้าใจโรมว่าจะแทงป้อมให้เรานะเมื่อกี้แล้วให้เราเข้าไปตีนะ แต่เราไม่เข้าไปนะ อาจจะโดนซ้อนได้ เหมือนเพื่อนจะเอา dark โอเคเปิด dark นะครับ อันนี้เวลาเล่น carry เนี่ยเราไม่ควรมายืนแถวนี้นะเราจะโดนเปิดก่อนเนาะ เราควรมายืนหลังๆเนี่ยแถวเนี้ย ฝั่งนี้ถ้ามายืนฝั่งนี้ก็ต้องมีเพื่อนคุมด้วยนะครับคุม คุมป่าเนาะ โอเคเขาเหมือนเขาจะเปิดอุ้ยโดนวันเดอร์เข้า โอเคเพื่อนเรามานะ น่าจะช่วยได้ แล้วพยายามกลิ้งออกเอ้ย skill หนึ่งเนี่ยเวลากลิ้งอยู่ใกล้ๆเนี่ย ศัตรูเนี่ยเราจะวิ่งเร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราโดนศัตรูเข้าเนี่ยเราสามารถกลิ้งสวนศัตรูไปได้หรือกลิ้งออกเพื่อ ได้ความเร็วในการวิ่งนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าวิ่งเร็วอยู่นะ สามารถวิ่งหนีได้นะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับ แล้วเราเวลาเรากลิ้งเราก็ไม่ต้องหันไปตีเขานะครับเราจะเสีย ไอ้วิ่งเร็วไปนะครับ เพราะงั้นถ้าเราโดนไล่เราก็ กลิ้งออกมาได้ความเร็วแล้วก็วิ่งออกมาเพื่อหาจังหวะยิงครั้งต่อไปนะครับ ในระยะที่ปลอดภัยกว่าเดิม นะ ถ้าเรายิงใกล้ๆเขาถึงเราแต่ถ้าเขาเลือดเหลือน้อยๆก็ ถ้าเรายิงไปแล้วเขาตายก็ถือว่าโอเคนะ โอเคนะตอนนี้เราก็จะเอาป้อมกลางนะครับ โอเคตีตีเข้าไป โอเคนะโอเค ตีตุ้มโอ้ไม่ตายโอ้โหฟิกหนีอีก <laughs> เหมือนเขาจะรู้ทันนะเมื่อกี้ อันนี้เขากลางโล่นะครับ ไอ้ตอนนี้ผมพลาดนะ มัวแต่มอง <laughs> มัวแต่มอง ฮีโร่ศัตรู ว่าเราจะฆ่าได้เลยโดนเข้าข้างหลังนะครับโดนทอนเข้ามายิง ฟรีๆเลยนะ ก็เลยตายนะ ตายหมดทีมก็ ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่า <laughs> แต่ก็ไม่แพ้หรอกครับไอริเกิดมาแล้ว มีเพื่อนเกิดมากันได้อยู่นะคิดว่า ถ้าไม่โดนโอเมนจับ เอาทอนอะไรอะ ทอนอะไรเรียบร้อยนะตายคู่อะทอนเนาะ ถือว่าสวยนะครับเราไม่เสียป้อม โอเค ผมว่าดูดเลือดเล็กมาแล้วนะครับดูดเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ คือเราจะทำให้เราได้อยู่ไฟนานขึ้นเนาะ โอเคเราไม่กลัวนะตอนนี้ มีเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆ ก็มีซีเนียลที่คอยวาร์ปได้ ไอ้จังหวะนี้พยายามยิงคนนะครับ โอเคตายไหมเนี่ยโอ้ดีนะพลิกพลิกออกทันนะ ถือว่าทำดีนะเพื่อน ตอนนี้เพื่อนเราค่อนข้าง save เรามากเลยนะผมเลยเล่นง่ายนะตอนนี้ ถ้าไม่ค่อยมีเพื่อน save เราพยายามหาที่เล่น ที่มันดีๆหน่อยนะ คือพยายามอยู่ แล้วก็เวลาการกิ้งเนี่ยเราอย่าไปหากิ้งไปด้านหน้านะครับ เราพยายามกิ้งด้านข้าง หรือกิ้งถอยหลังนะครับ บางจังหวะสามารถกิ้งไปด้านหน้าได้แต่ว่า เราต้องมั่นใจศัตรูด้วยว่า ว่าเขาจะไม่ หันมาสวนเรานะครับอันนี้ผมถอยไกลเลยนะ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาโถมเราทีเดียวหรือเปล่าแล้วเพื่อนเข้าสวยเลย แต่ว่าเราไปไม่ทันไฟนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนเราเข้าได้สวยนะเข้าแครี่เขาได้ก่อนเนาะ เข้าป่าเขาทรอนทรอนโทน โทนหรือทอนนั่นแหละเหมือนกัน โอเคครับ เพื่อนบอกให้เอา dark นะ ไม่มีคนมาแทงนะครับ แล้วก็ <laughs> มาเอาป้อมก่อนแล้วกัน โอเคเราได้โอมิอาร์มแล้วนะต่อไปผมจะเอาเป็นเจาะเกาะอีกอันนึงเนาะมูลาเนาะครับ เพื่อเจาะเกาะและความแรงที่เพิ่มขึ้นนะ เจาะเกาะแล้วนั้นเราตีแทงได้สบายนะผมเคยเล่นตีเร็วแล้วนะไวโอตีเร็ว ก็เล่นได้นะครับแต่ว่าเอาไว้ เล่นแบบว่า คือแบบเขาแทงเยอะอย่างเงี้ย ออก ตีเร็วมาก็ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าดีเลยแหละไม่ไม่ใช่ว่าแย่หรอก ออกตีเร็วมาเนาะ ถ้าเจอแทงเยอะๆนะครับ ประมาณนี้โอเค เราได้ ยิงฟรีนะอย่างนี้ ว่าเขาโดน ไอดิเข้านะครับ ทำให้เรา มาซ้อนเพื่อนได้นะ พยายามกิ้งเหมือนว่าคลิปกลางเข้านะครับไม่รู้จะไปเอาได้หรือเปล่าเคเพื่อนเอา dark นะ เหมือนจะเห็นอะไรเอาหลุด ตุบเรียบร้อยครับตายแล้วเตะหลุดนะครับเมื่อกี้ ก็เลยเราไม่มีคำว่าปามีปานีในเกมนะอยู่แล้วอะ แต่เมื่อกี้เราไม่ได้คิวเราควรได้คิวมากกว่า <laughs> เลือดเหลือก็ติ่มหนึ่ง ซุปไถได้อีก โอเค โอเค พยายามตีคน ตีป้อม ตีคน ตีป้อมนะ โอเค เขาตั้งโล่ ถือว่าตั้งโล่สวยนะ ติดอีก ตี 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 กิ้งข้าม นะ ถอยออกมา ถอยออกมา กิ้ง ถอย กิ้ง ถอย ปะ ผมจะกิ้งไป กิ้งถอย ประมาณ สี่สิบห้า องศา หรือกิ้งกลับหลังเลยนะ ประมาณนั้น โอเค ผมฟิกเข้าเลยนะ ใจถึงอยู่แล้ว skill สองก็โยนใส่ slow ด้วยนะ ทำ damage แล้วก็ slow ด้วย โอเค โอเค เขาตายนะครับ โอเค เราเอาป้อมล่างต่อเลยนะ คลิปมาแล้ว คลิปเราเดินมาถึง คลิปเขาก็เดินมาถึงเหมือนกันนะ <laughs> เวลาดูคลิป ไอ้ wave creep เราจะดูง่ายนะครับ คลิปเราเกิด คลิปเขาก็เกิด แค่นี้ ง่ายๆ โอเค ได้ป้อมสองป้อมนะ barrack สอง barrack เลย อันนี้ต้องกลับไปช่วยเพื่อนนะครับ โอเค โอเค สวย เราไม่ได้ kill เลยนะครับ <laughs> โดนลัดหมด พวกนี้ ไม่รู้เรื่องเลย โอเค โอเค ได้ buff ฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ เรากลับมาฟาร์ม เพื่อความรวย ตึม ตึม แรงเลย สองพัน สองพัน ลองยิงคลิปแล้วตุ่มตุ่มไม่ติดคลิป ตุ่ม สองพันหก สองพันสอง ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ว่า โอเคมาครับ เรามาดูกันในเกมต่อ โอเค ตอนนี้ก็เข้าไปที่หลัง late game แล้วนะครับ สิบนาทีขึ้นไปนี่ก็เริ่ม late game แล้วนะ แปดนาที เก้านาที เพราะเกม อาร์ วี มันเป็นเกมเร็วนะครับ ตีป้อม เกมตีป้อม โอ้โห เพื่อนเราตาย โอเค เราพยายามรอหรือเดินหาพื้นที่ศัตรูนะครับ แต่แนะนำนะครับว่าเราไม่ควรเดินอย่างนี้ คือยิ่งเราขยับมาก ศัตรูยิ่ง ถ้าเราศัตรูรอดักเราอย่างเงี้ย เราอาจจะโดนดักได้นะ เพราะฉะนั้นถ้า late game นะพยายามยืนอยู่กับที่หรือรอเคลียร์ หรือขยับพุ่มก็ได้ แต่ว่าขยับก็ต้องระวังด้วยนะครับ โอเค โอเค เราก็เคลียร์ wave นะครับ สองพันสองเองไม่แรงเลย โอเค เรียบร้อย เพื่อนเราตายอีก อย่างนี้หยาบนะครับ อันนี้ผมรีบถอยเลยนะ เพราะว่ากลัวเขามาดักนะ แต่ซุปเมื่อกี้ซุปก็เดินดีนะครับ เดินกันให้ เดินดูให้ว่าเผื่อเราโดนดักนะ โอเค ตอนนี้ตอนแรกผมจะออกเป็นเฟรนทูธนะ แต่ว่าเกมมันมาอย่างนี้ เกมมันตึง ไม่ใช่หรอก เพื่อนเราพลาดนะ ผมก็เลยเปลี่ยนใจมาออกดูดเลือดแทน เพื่อยืนไฟได้นานขึ้น พยายามอย่าไปโดน skill ศัตรูมากนะครับ จะทำให้เราเสียเลือดไปเปล่าๆนะ โอเค ซุปทำอะไรเพื่อน ไหวเหรอ โอเค ตีสักหน่อย โอเคเราถอยออกมานะครับ ถ้าไม่มีพื้นที่เล่นเราก็ถอยออกมานะ เราอย่าไปฝืนอยู่ ถ้าเรายืนยิ่งอยู่นาน ยิ่งทำให้ assassin หรือ mage หรือพวก จะทำให้เราโดนล้วงได้ง่ายขึ้นเนาะ ยิ่งยืนอยู่นานนะ ดังนั้นรีบทำ damage แล้วก็รีบออกมาสำหรับไวโอนะครับ carry หลายๆตัวก็ใช้ได้นะ ตอนนี้อันนี้ผมยืนเก็บ แต่ว่าไม่เอาถอยออกมา ก็กลับไปเก็บใหม่นะครับ กดดูดเลือดตีเลย โอเคได้แล้ว ได้ไข่มังกร โอเคตีเลยนะ โอ้ อะไร <laughs> ไม่ได้สักตัวเลย เออเหอะ แย่นะอย่างนี้ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะ เราทำ damage ได้เยอะก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเค ฟิกตีเลยนะครับ ตุบๆ เกือบตายดูดิ ซุปได้เหมือนเดิม โอเคครับ มาถึงตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย